กูจะใช้เสียงอย่างนี้ทำไมวะ งั้นต้องพูดอะไรมากเราไปเล่นจักรวรรดิญี่ปุ่นเหมือนเดิมเลย จักรวรรดิจักรวรรดิ จักรเอ่อจักรจักรอะไรวะจักรวรรดิ อืมแล้วเรายึดเมืองตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมแต่ว่าเมืองหลวง เมืองหลวงมันอยู่ตรงนี้ เข้า โอเค แปะแปะแตก เรายังจะไม่ขึ้นทางโซเวียต เก็บนี่แบบ มีเครื่องบินเปล่าวะตรงนี้เออมี กดผิด เออ อ่ะกูกดผิดอีก เอ้าไม่ถึงเมืองนี่เหรอ โหเกมดังมาก โอ้ไม่มีทหารส่งไป ทำไงดีวะแม่งไม่มีทหารส่งไป คือถ้าเกิดคือถ้าเกิดไอโซเวียตดันลงมาคือแตก ไม่ไม่แตก นายดูนาซีดิ อืมนาซียิ่งใหญ่มาก โอเค เราก็ เอาคนขึ้นบกได้แล้วใช่ไหม ยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โอ้ เฮ้ยแตกแตกหมด แตกหมดแล้ว เออยึดได้แล้ว ยิงเปี้ยงเปี้ยง แปะแปะ โดนเพื่อนตัวเอง ยิงตรงนี้ซ้ำเออมันสวนกันมา เราเป้าหมายของเราวันนี้คือ ดันลงไป โอเคเราจะถึงไทย ไทยแม่งทำไมสงบจัง เฮ้ย ตีเกาะไต้หวันได้ แตก ไอ้แคนาดาแม่งดันลงมา เก่ามาจากไหนแคนาดา ฮะเก่ามาจากไหน บอมเก่ามาจากไหนแคนาดา มึงว่ามีกองกำลังโหดเหรอ มึงจะสู้จากพรรดิกิโลเศษกูได้เหรอ อืมนี่แหละ เนี่ยเมืองตรงเนี้ยอยากยึดมาก ดูเหมือนมองโกเลียแบบ เออ อังกฤษเหรอ คิดว่าอังกฤษจะสู้นาซีได้ ฝ่ายอาสาของพวกเราจะต้องชนะ ไม่อยากดันโซเวียตว่ะ แต่เอาแนวรบไปตั้งกันไว้ก่อนก็ดี ดู ญี่ปุ่นอยาก เราไม่ต้องสน ไม่ต้องสนอะไร อืมยิงเข้าไป ลงตีเมือง ชิบหายแล้วอเมริกา แม่ง อเมริกามึงครองเกาะไต้ไอ้ ครองประเทศฟิลิปปินส์อยู่นี่หว่า กูครองเกาหลีเฮ้ย เดี๋ยวถอยก่อน ยิง มันไม่ขึ้นบกเรามาได้กระบุญแล้ว ฟังไว้ ถ้าเกิดไอ้สหรัฐมันไม่ใช้ เล่นตุกติกอย่างนิวเคลียร์พวกเราชนะไปแล้ว หรือเปล่าวะ ดันเข้าไป สู้ไม่ได้ก็ตายไปซะแค่นั้นแหละ จบแนวรบที่มองโกเลีย ยิง ไอ้จีนแม่งก็ใหญ่เกิน คือต้องการตอนเนี้ย ต้องการตัด เนี่ยตัดจีนตรงนี้ ให้เป็นสองซีก แค่นั้นแหละ ก่อนอื่นมึงช่วยไทย โอเคกูว่าไทยแตกไทยแลนด์แตก เปิดแม่งไม่ค่อย เฮ้ยนี่แมว มาแล้วเกาะเกาหลี ไป พวกมึงยืนมัวบื้ออะไรอยู่ แล้วเสียงอะไรวะ อ๋อ ไก่ คลิปอัดไปได้แปดนาทีแล้วเว้ย ชนะ มึงฟังไว้ กูต้องการชนะเท่านั้นไม่ต้องการแพ้ ถ้าแพ้พวกมึงก็ไปรับโทษซะ ฝ่ายอาสาจะแพ้ไม่ได้ แต่น่าจะแพ้แล้ว เดี๋ยวนะ เมืองแตกเมืองแตก อ๋อ ยิง ก่อแตกก่อแตก เกาหลีใต้โดนดันขึ้นมาแล้ว อ้า เราจะแพ้สงคราม ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ เออ แตกแล้วมองโกเลีย แตกแล้วแตกแล้ว ญี่ปุ่นแพ้แน่เลย ต้องการชนะไม่ใช่แพ้ เฮ้ย ปล่อยให้สหรัฐเข้าไปให้หมดได้ไง อืม งั้นจบ อี พี นี้ไว้ก่อนนะครับ ก็ขอตัวกราบลาก่อน โอ้ถือว่าใหญ่มากเลยญี่ปุ่น ลาดีสวัสดิ์ไม่สิ บายบาย